สวัสดีค่ะ มามามื้อนี้ลูกสาวหล่าพามาเก็บบักไฟ บ้านบ้านบ้านมุเจ้าเอิ้นบักไฟบ่พี่น้องนี่แหม โดกโดกเบิ่งแหน่บ่แม่นของเจ้าของดอกของเขาเจ้า
ของเพิ่น
เพิ่นบอกมาเก็บก็เลยมา เอาทางนี้ย้อนแสงเด้อไปเบิ่งแหน่พี่น้องหลายหลายของเพิ่น
มันเป็นหยังคือสิ มันคือสิผู
ของของเพิ่นไม่ใช่ของเรา แต่เราเก็บกินได้ เอาเก็บ
อนุญาตแล้วค่ะ
ใส่บุคนเก็บเดี๋ยวไปทาง
น้ำปักดาก
โอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เอา เบิ่งแหน่เบิ่งหน่วยนี่ดูอุ้ย
เออเออ
อุ้ยอุ้ยไงอีหยังน้ำ
เออ ลูกขึ้นก็ว่าได้น้ำก่อน
<laughs> น้ำกอดาก
โอ้ย
แม่ป้าแกดูนี่ แกเบิ่งดูนี่
เป็นหมกฟ้า
โอ้นี่เด้บักฟ้า บักไฟบักฟ้าเด้ หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
หวานแซ่บอยู่
เด้พี่น้องหลายหลาย ก็เก็บเลยสิคะ
ขออนุญาตแล้วเก็บได้จ้า
ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วบื้อเจ้าของสวนว่าซั่นว่า
เจ้าของสวนน่ะถามเอ่ยชื่อ
เจ้าของสวนแล้วค่ะ พี่แม่ป้าหน่วยใหญ่ๆอยู่เทิงๆ
โอ้กี่แตก
แม่นบ่
มันนี่กินแต่หมักสมมามัน
อืม
กี่แตกกี่แตน
นี่อุ้ยมึงพี่น้องมึง
โอ้ยขูบนแล้ว
อู้ วันนี้เรามาหลอยมาหลอย
โอ้ผู้ใดปิดข้าวไว้นอนนี่
อุ้ยพี่แม่จังได๋สิเอาถึงพ่วงนี่แม่ป้า
กินนี่ก็
นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง
ต้องกัน
มันมันแบบว่ามันปนกันไหม
โอ้มันเน่าเด้อ
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ปนกันนี่พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยแบบไรก็มานั่งเอาแต่น้ำแหละพี่น้องเอ้ย
งามงาม น้ำปักดาก
ที่มันบ่จือน้ำกอก้นกอ ดากอยู่
นี
เศร้าไป่ลูก
อู้โบ ฉันเช่า เก็บผักกูดแล้วก็มาเก็บบักไฟ
หมูเก่านี่ล่ะว่าติ อันหมูเก่านี่ล่ะ
ว้าวพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งหม่องนี้เบิ่งหม่องนี้นะ ดกคักดกคักดกคักเบิ่งเบิ่งไอ้บ่ได้สูงเด้พี่น้องนี่ดินแล้วเด้นี่ดินแล้ว นี่ วื้ย เบิ่งแม่ใหญ่อันนั้นคือหลากหลายแท้ <laughs> เบิ่งหน้าเราไว้เด้อเรารัก <laughs>
สงสัยจะพอแล้วล่ะ รักจนพ่อมนะ
รักจนพ่อละเนาะก็ยังว่ารัก ก็ต้องรักจนพ่อ
กลับมาบรุ่นก็ยังแตะต้นเท่าตัว
เก็บให้แน่เด้อผู้ใดพ่อเราก็ได้ <laughs> ผู้ใดพ่อเราก็เก็บให้น้ำแหน่
มาบรุ่นก็บ่ยั่งแล้วขูเบิดแล้วนี่
อืม
คนย้อนคนกินได้มันขู
อืม นี่
เดี๋ยวนี้ก็ขูแน่แล้ว
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะ
มึงดูคุณนะเยอะมากเลย